เรามาต่อกับไพ่ใบต่อมาเลยก็แล้วกันกับไพ่5เหรียญ Five of Pentacles จากภาพใบนี้ขึ้นมา จะเห็นได้ว่าในรูปภาพใบนี้เป็นรูปภาพของคนสองคนเนี่ยกำลัง อยู่ในแบบอยู่ท่ามกลางหิมะตกความเหน็บหนาว มีลมพัดมาอยู่ตลอดเวลา มีความหนาวเหน็บเหลือเกินนะ แล้วทั้งสองคนนี้เขาก็แต่งตัวมอซอยากไร้เหมือนลำบากลำบนเหลือเกิน อีกคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีน้ำตาลเนี่ยก็ดูเหมือนจะแบบเหมือนจะพิการต้องมีไม้ค้ำยัน อีกคนหนึ่งก็แบบดูยากจนเหลือเกินประมาณนี้แต่ก็ยังดีในไพ่ใบนี้ที่ยังมีของโคมไฟถนน จะเห็นได้ว่าไพ่5เหรียญใบนี้จะเป็นภาพของโคมไฟถนนเนี่ยเป็นเหรียญ5อันเนี่ยเป็นเสมือนกับโคมไฟแสงสว่าง ที่คอยให้ความอบอุ่น ที่คอยส่องสว่างให้เขาอยู่ในเวลานี้ ก็แปลว่า ลำบากเนาะชีวิตเนี่ย มันดูยากเย็นเนาะมันหนาวเหน็บเหลือเกินเหนื่อยนะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ยังมีความหวัง ยังมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจที่เขารู้สึกว่าเขาก็ต้องมี หนทางสู้ไปต่อในอนาคตเช่นกัน เลยมีโคมไฟแสงไฟข้างทางตรงถนนเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจและดีขึ้น นะไพ่5เหรียญเหรอ ถ้าเกิดตีความมาแปลว่าการงานในช่วงนี้รู้สึกท้อใจ แห้งๆในจิตใจห่อเหี่ยวในใจเหลือเกิน รู้สึกมันเบื่อเบื่อเหนื่อยๆ สุขภาพระวังปัญหาเรื่องขา ระวังปัญหาเรื่องเข่า การเดิน ความรักก็ให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันดูแบบหงอยๆแห้งๆงอมๆมันรู้สึกว่าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นัก มันดูแห้งๆอ่ะแต่ก็ยังแบบยังรู้สึกดีกันอยู่ ยังมีความผูกพันต่อกันอยู่อะไรบางอย่าง ยังมีความหวังอยู่กันต่อไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ ภาพปีนี้ขึ้นมาถ้าเกิดตีความกันเรื่องของการมูเตลูนะ การทำกุศลที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างจ้ะ น้ำมันตะเกียง ซื้อหลอดไฟไปถวายต่อ โรงพยาบาล ต่อวัด ต่อโรงเรียนอะไรก็ตามเหล่านี้จะนำพาให้มีโชคดี หรือแม้กระทั่งการบริจาคอะไรก็ตามนะ ที่เกี่ยวข้องกับคนพิการแบบหมู่บ้านศูนย์เลี้ยงคนพิการ ศูนย์ดูแลคนพิการไปเลี้ยงข้าวเขาเลี้ยงอาหารเขาก็ได้นะ จะนำพาให้ตัวคุณนี้มีโชคดีนะ